สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อาลัยพ่อไวพจน์ โย่ง บอล จ๊ะ ร่วมอาลัย ยอดขุนพลเพลงลูกทุ่ง ไวพจน์ เพชรสุพรรณ โย่ง บอล จ๊ะ ร่วมอาลัย สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับวงการบันเทิงอีกครั้งสำหรับการเสียชีวิตของตำนานราชาเพลงแหล่ ไวพจน์ เพชรสุพรรณ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง นักร้องเพลงลูกทุ่ง ได้จากไปอย่างสงบด้วยอายุ 79 ปี ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสโลหิต หลังเข้ารับการรักษาอาการปอดติดเชื้อที่โรงพยาบาลตากสิน กรุงเทพ ตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 เหล่าคนบันเทิงได้โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก อาทิ โย่งเชิญยิ้ม ศิลปินตลกชื่อดัง โพสต์ข้อความผ่าน IG ด้วยข้อความว่า เสียใจ เสียดาย อาลัย พ่อไวพจน์ เพชรสุพรรณ บอลเชิญยิ้ม ก็โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยด้วยว่า หลับให้สบายนะครับ พ่อ ขอบคุณพ่อไวพจน์ที่เจอผมทุกครั้ง ลูบหัวเอ็นดูผมตลอด และให้ความรักกับตลกทุกคน สุดยอดขุนพลเพลงลูกทุ่งไทย จากพวกเราไปอีกท่าน ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณพ่อด้วยนะครับ พ่อไวพจน์ เพชรสุพรรณ ด้านนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะนงผณี ก็ได้แสดงความอาลัยด้วยข้อความว่า พ่อไปสบายแล้ว ต่อไปนี้พ่อไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้ว ยอดขุนพลเพลงลูกทุ่ง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ พ่อครู พ่อไวพจน์ เพชรสุพรรณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ